คุณตาวิเชียรครับ
ครับผม
รวยก็จริงแต่ว่าโดนคนเขาสาปแช่งเยอะ อย่างเช่นว่าไปโกงกินเขาตามองว่าควรจะภาคภูมิใจไหม
มันไม่ภูมิใจหรอกครับถ้ารู้คนรู้จักคิดอ่ะ
อืม
แต่ถ้าในเมื่อไอ้คนมันจะโกงอ่ะมันไม่คิดหรอก มันก็เอาแต่ได้
ครับ
แต่ตอนนี้อ่ะสวรรค์มีตา
สอนมีตา
อย่าไปคิดเหมือนแต่ก่อน
ครับ
ยังไงอ่ะ พวก โยมทูตหรือสวรรค์อะไรมันโง่
อืม
ตอนนี้มันยุคสมัยตามเทคโนโลยีเหมือนตามกันแล้ว
ครับผม
มันตามทัน
อืม
สมัยนี้มันไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอก
คือถ้ารวยไม่บริสุทธิ์คือ
อ้าว
อย่าไปภูมิใจตัวเองเลย
อย่าไปภูมิใจเลยและก็ไม่มีความสุขหรอก
ครับ ไม่มีความสุขด้วย
ไม่มี
มันเป็นเงินร้อนไหมตา
เพราะมันคิดอยู่ทำไมในใจอยู่ตลอดเมื่อเราติดหนี้เขาอ่ะ
อืม ครับ
เขาไม่ทวงหรอกแต่เจอเจ้าหนี้เราก็ร้อนตัวแล้ว
อืม นี่ตาพูดถูกครับ
เอาเรื่องจริง
ครับผม
แล้ว คนเราอ่ะ เราอย่าไปอยากได้ทุกอย่างทุกสมัยนี้มันมีของผ่อน
อืม
เดี๋ยวโทรทัศน์เอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ย
อืม
ไม่จำเป็นเนี่ยคันเก่าก็ขี่ไปก่อน
หักห้ามใจไว้ ครับผม
อย่าไปตามใจตัวเอง
อย่าตามใจตัวเองเกิน ตามใจบ้างก็ดีแต่ว่าอย่าเกินไป
ก็ไม่ มันใจเราน่ะสำคัญแต่ ก่อนจะทำก็คิดแล้วบวกลบดูให้มันสบว่าทำแล้วมันได้ไหมอย่าไปคิดจะได้ทางเดียวสิ
ทำไมพ่อแม่สมัยก่อนถึงชอบเปรียบเทียบลูกของตัวเองกับคนอื่นเพราะว่าอะไรครับ
มันไม่ใช่อันนั้นแม่ไม่ดี
อืม
ถ้าแม่ดีพ่อดีก็ต้องสอนลูกว่าลูกเอ้ย
อืม
ก็อย่าไปทำไม่ดีเลย
อืมอืม
ถึงว่าเราชี้ลูกคนอื่นเราก็บอกให้ดูอย่างเขามั่งก็ได้
อืมอืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาดีจน <laughs> เราไปว่าลูกเราไม่ดีลูกเราก็ดีแต่ลูกเรามันด้อยโอกาสนะ
ครับผม
เราต้องสอนลูกค่อยๆทำค่อยคิด
ตาขยายคำว่าด้อยโอกาสหนะครับตา
ก็ด้อยโอกาสนี่คือเรา ทุนทรัพย์ไม่มีแล้วก็การศึกษาก็โรงเรียนก็ไม่ดี
ครับ อืม
ไอ้จะไปโรงเรียนก็สาย
ครับ
<laughs> กลับมาก็ต้องทำงานไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
โอ้ตาพูดถูกเลยครับ
เอาก็เรื่องจริงอ่ะ
ครับผม
ไอ้แม่ก็พาทำนู่นทำนี่ไปก็ไม่ค่อยได้เรียนน่ะ
นี่ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละตาใช่ไหม
ก็เรียนน้อย เรียนเนี่ย มัน เรียนเนี่ยมัน ใหญ่ที่สุดเลยนะ
ครับ
ถ้าเรามีทรัพย์สินเยอะขนาดไหนถ้าเราไม่มีวิชาน่ะมันไปไม่รอด
เวลาเห็นเพื่อนอีกคนหนึ่งออกรถเราควรจะยินดีกับเขาไม่ใช่ว่าไปอิจฉาเขา
ก็ยินดีได้แต่ว่าหนึ่ง ว่าเราอย่าไปตามเขาที่เราหาไม่ได้อ่ะ
ครับ อืม
สอง เพื่อนสนิทขนาดไหนอ่ะ
อืม
ถ้าจะยืมตังค์อ่ะ แม้แต่ บางคนก็บอก7 วันให้ มันไม่มีหรอกถ้า7 วันให้น่ะถ้ามันหาเร็วขนาดนั้นมันไม่มายืมเราหรอก
ครับ
แต่สองมันจะผิดใจกันตรง
อืม
ก่อนจะให้ยืมอ่ะ
ครับ
ทุกวันเนี่ยมันมีโทรศัพท์เนาะ
ครับผม
เพราะมันต้องทำสัญญาแม้แต่ 2,000แต่ก่อน50
อ่า
บาทเขาก็ทำสัญญาเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 2,000แต่
ครับ อืม
พอเราทำสัญญาไว้ไม่ต้องไปเขียนหรอกไอ้แค่ทักไลน์ไม่เนี่ยตาไม่ค่อย ถนัดไกลเรื่องโทรศัพท์อะแต่ถ้ายืมในโทรศัพท์อะ
อืม
มันมีข้อมูลอยู่
ข้อมูล ครับในการพูดคุย
และสอง เวลาโอนตังให้ไปอ่ะมันก็มีสลิปอยู่แล้ว
เนี่ยตาทันสมัยนะเนี่ย
เราเก็บไว้ให้ดี
ครับผม
เวลาเขาโกงเนี่ย
อืม
เราก็ยังฟ้องร้องกันได้
มีหลักฐาน
ถึงเพื่อนน่ะสมัยนี้เพื่อน มันเพื่อนแต่ตัวน่ะนะใจมันไม่ได้เป็นเพื่อนน่ะบางคนน่ะเนี่ยตากำลังจะสมแม่น้ำกินดีมีชัยอ่ะ
ครับ
แต่ตาจะสมในถังใหญ่เพราะตาใช้เยอะ
ครับ
ตาใส่ในนี้เลย
ครับผม
ใส่ไว้เดี๋ยวเวลาจะ
อันนี้จะเป็นถังที่ผสมไว้แล้วใช่ไหม
สมไว้แล้ว
ครับผม
เวลาตาจะใช้นี่ตาก็เทไปอย่างนี้ไปเปิดน้ำเต็มมาตาก็เทอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ อย่างเงี้ย
ครับผม ก็ใส่ประมาณนี้
แล้วก็เอาไปให้หมูกิน
อันนี้คือจะเป็นหัวเชื้อนะครับที่ตาเทมานะครับ
แต่พระถ้าไอ FC จะใช้
ครับ
ก็เนี่ยเขาให้ใส่ครึ่งขวด เนาะ
ครับผม
แล้วก็เทไอ้นี่ไป นี่แล้วก็เขย่าเขย่า เนาะ เทนี่ใส่ครึ่งเห็นไหม
ขั้นตอนแรกทำไงนะตา
ขั้นแรกก็เปิดซองนี่
ครับ
และดูของเขาเอาขวดโค้ง 1.5 เนี่ยคือขวดโค้ง 1.5 เนาะ
ครับผม
แล้วก็เอานี่ซองนี่เทใส่ครึ่งหนึ่ง และเขย่าเขย่านี่แล้วก็เติมเต็ม แล้วก็นี่นอนขวด
ครับผม
ทิ้งไว้ครึ่งวัน
คือเทซองนี้ครับผมให้หมดซองเลยนะครับ
ให้หมดซองแต่ตอนแรกใส่น้ำครึ่งหนึ่งก่อน
ใส่น้ำครึ่งหนึ่งก่อน
และใส่ไปให้หมดซองแล้วเขย่าเขย่าก็เติมน้ำให้เต็มแบบนี้นี่
ครับผม
แล้วก็นอนขวดไว้นี่
4-5 ชั่วโมง
แล้วก็ให้กินได้เลยแต่ตาใส่ในถังนี้หลายซอง
ครับผม ครับ 1 ขวดสามารถเอาขยายน้ำเปล่าได้กี่ลิตรครับ
ก็ได้200 ลิตรเลยแหละ
200 ลิตรครับผม
ครับ
ครับ
ข้อดีก็ต้องขี้หมูไม่เหม็น
ครับ
หมูก็ไม่เครียดดู
ครับ
มันนอนระเนระนาดเนี่ย
ครับผม
เหมือน FC ว่าพวกเราวางยาก่อนขายตาย
ครับผม
วางยาหมูอ่ะ
ครับ
แต่ที่จริงไม่ได้จะวาง
หมูมันอารมณ์ดีไม่เครียด
ก็มันกินอันนี้มันไม่หิวไม่เมื่อยมันอ่ะ
ครับผม
ให้ก็กินไม่ให้กูก็ไม่กิน
<laughs>
อันเนี้ยคลอด2 คืน
ครับ
นี่
โอ้
ได้13 นี่แม่มัน
13 มีเสียไหมตา
ยังไม่เสียแต่มันอ่อนแอตัวหนึ่งไม่ค่อยกินนมนุ่น
ยังไม่ค่อยกินนมตัวหนึ่งนอกนั้นคือปลอดภัยหมด
นอกนั้นก็แข็งแรงหมดทั้ง3ตัวเลยไอ้ 12เนี่ย 13
ครับผม ครับ นี่ครับ
ไอ้นู่นได้
ตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวครับ
ตัวผู้8ตัวเมีย5
ตัวผู้8ตัวเมีย5นี่ครับผมโอเค
แล้วนู่นไอ้นั่นพี่ไอ้นี่20 วัน
ฝั่งนู้นพี่20 วันที่นอนอยู่
นี่อันนี้พี่10 วัน
กำลังจะตอนวันนี้ใช่ไหมตา
เขาไอ้นู่นกำลังจะตอนไหนนั่น
ครับผมฝั่งนี้นะครับ
และเนี่ยไอ้นี่พี่ไอ้นั่น10 วัน
ฝั่งนู้นจะเป็นพี่10 วัน
ไอ้นั่นพี่1 เดือน
ชุดฝั่งนู้นเลยจะเป็นพี่1 เดือนครับผม
มันมีตัวใหญ่
ตามนั้น
มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับพี่2 เดือน
ครับ
พอเหลือจากขายอ่ะ
ครับทำไมคนเราถึงมองแต่เรื่องผลประโยชน์มากกว่า ผลประโยชน์ของชาวบ้านครับ
ไอ้นั่นคนมันไม่คิด มันคิดจะได้
ตาเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
เคยมันคนเราอ่ะมันคิดจะได้เนี่ย
อืม
มันไม่มีประโยชน์หรอกมันต้องเผื่อแผ่ชาวบ้าน
ครับ ครับ
สมมุติเอา ถ้าเราหลีกเลี่ยง ถ้าโกรธเราอดทนไว้เราไม่โกรธมันก็หายไปเองแต่ถ้าเราเขาโกรธเราโกรธ
ครับ
และเขาอยากได้เราก็อยากได้ต่างคนต่างโลภอ่ะมันไม่มีความสุขหรอก
ครับ ไม่มีความสุข
ไม่มี
ครับ
นอกจาก อันไหนของที่ ได้เราก็แบ่งปันกันไป
ครับ
มันถึงจะอยู่ร่วมกันได้
คนที่เขาทำแบบนั้นถือว่าเห็นแก่ตัวไหม
บอกมีคนเห็นแก่ตัวมันใช่อยู่แต่ผลสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดมันจะอยู่เดียวไม่ได้
เขาเรียกแพ้ภัยตัวเองไหมตา
เอาก็แพ้นี่ต่อไปเดินไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่อยากคบ
ครับ
ถ้าเอาเปรียบเพื่อนน่ะ
ครับผมมันก็จะเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นทั่วไปแต่ถ้า ทำได้สม่ำเสมอ ตาก็ว่าเป็นดีที่สุดอ่ะ
นี่ต้องดีเข้าไว้
เอาดีเขาไว้ตาคิดไปทั่วมันไม่สำเร็จอ่ะ
ครับ
มัวแต่ คิดแล้วก็ไปคิดแล้วก็ไปตอนนี้มันนิ่งแล้วนี่
ครับ
อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
ไอ้เลี้ยงหมูแต่ก่อนตาก็เคยเลี้ยง
ครับ
แต่ว่า ตาก็คิดว่าเลี้ยงไปมันจะไปรอดไหมไม่มีอะไรมันกิน
ครับ
แต่ตอนเนี้ย เนี่ยเราก็เอาเนื้อไอ้ขายของมันกินของมันวนอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
ไปรอดแล้ว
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 ครับ
ไม่เดือดร้อนแล้วแต่สองเราก็แก่ตัวไปแล้วไม่ต้องไปไหนแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
มีคนฝากถามครับตา
ว่ามา
ตามีเคล็ดลับยังไงดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงแบบนี้
ก็ เราอย่าไปกินเหล้าสูบบุหรี่
ครับ
แล้วก็นอนให้เพียงพอ
ครับ
กินอาหารให้มันสะอาดสะอาดหน่อยก่อนจะกินอะไรเราก็ดูอ่ะ
ครับ
ไม่จำเป็นก็อย่าไปกิน
ปีนี้เท่าไหร่นะตาอายุ
วันนี้76แล้ว
76 ปีครับ แข็งแรง
แข็งแรง
ขี่ม้าได้สบาย
ขี่ได้สบาย
ครับผม
ก็เนี่ยทำงานอยู่ก็แกงเมื่อกี้ก็ให้ฟางวัวแล้วก็มาให้เขา
ครับ
มาดูหมูตลอดอยู่อย่างนี้แหละ
มีบางวันที่แบบเหนื่อยจนแบบอันนี้ไหม
มันก็มีมั่ง
มีมั่ง
แต่ว่าเราก็ว่ามันตามวัยอายุเราแก่แล้วอ่ะ
ครับผม
มันก็เหนื่อยเราก็พักนิดหนึ่งก็หายเหนื่อย
ครับคือไม่ควรไปกินเหล้าใช่ไหมตา
เหล้าไม่ควรกิน
ครับ
ไม่กินก็รู้จักประมาณเนี่ยยังมีเพื่อนฝูงงานเลี้ยงอะไรก็กินพอ นิดๆหน่อยๆไม่กิน
สมัยหนุ่มกินไหม ไม่กินด้วย
ไม่เคย
บุหรี่
บุหรี่ก็ไม่สูบ
บุหรี่ก็ไม่สูบ
แต่เคยสูบดูไอ้เพื่อนมันอยากให้เราติดบุหรี่
ครับ
แล้วก็พ่นพ่นทิ้งพ่นทิ้งอ่ะ
อืม
แล้วพอประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันบอกให้เราสูบบุหรี่มั่งสิเอซื้อบุหรี่มั่งสิ
ครับ
เราก็บอกเนาะเอ็งซื้อไปดิเพื่อนมันอยากให้เราติด
อ่า
ตารู้แล้วว่าไอ้ฤทธิ์บุหรี่เนี่ยมันแค่ปุ้นท้อง
ครับ
มันหงุดหงิดมันจะอ้วก
อืม ครับผม
แล้วมันยังไงอ่ะ นี่ตาก็ว่าไอ้ก้นบุหรี่เล็กนิดเดียวมันจะมาชนะใจเราตัวใหญ่เบ้อเลยและเราจะไปทำอะไรได้
ครับ
เราต้องชนะไอ้ได้แต่ไอ้เล็กๆน้อยๆแค่นั้นน่ะ
อืม
เราก็ไม่
หยุดเลย
หยุดเลยหยุดก็ไม่ถ้าใครอยากหยุดบุหรี่อ่ะตาจะสอนให้
ครับ
วันหนึ่งอย่ากินข้าวตอนเช้าอ่ะ
อืม
ยามว่างไม่ได้ทำงานนะวันนี้
ครับ
เอาบุหรี่มาม้วนหนึ่งอ่ะ
อืม
แช่ในแก้วเลย
ครับ
ใส่น้ำครึ่งแก้ว
ใส่น้ำครึ่งแก้ว
แช่ไว้ได้ครึ่งสักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครับผม
แล้วกินให้หมดแก้วเลย กินน้ำอ่ะ
ครับ
แล้วมันจะอ้วก
อ๋อมันจะอ้วก
และเข็ดเลยเจอบุหรี่จะเตะคนสูบบุหรี่มาใกล้
<laughs>
อ่ะ
ตาเคยทำไหม
นั่น ไม่ตาสอนเขา
ตาสอนเขา
ทำไมเขา มาเอาชนะใจตัวเองไม่ได้อะ
อืม
ตาบอกให้สูบเลย
ครับ
และอย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ตามีเพื่อนชื่อไอ้สนองผู้ใหญ่สนองเนาะ
ผู้ใหญ่สนอง
มันมีลูกสาวสองคน
ครับ
บ้านสองชั้น
อืม
พอสูบบุหรี่ลูกให้เลิกก็ไม่เลิก
ครับ
อ้าวพอพ่อลงมาข้างล่างเขาก็พาลูกขึ้นข้างบน
ครับ
ไอ้พ่อก็อยากคุยเล่นกับลูกกับเมียนะ
ครับ
ไอ้เอาพ่อขึ้นตามข้างบนเขาก็พาลูกลงข้างล่าง
อืม
ผลสุดท้ายอ่ะ อายตัวเอง
อายตัวเอง
จะต้องเลิกไปเลย
โอ้โห
ก็ไอ้คนข้างเคียงต้องเอาจริงเอาจังอ่ะ
เขาเหม็นใช่ไหม
ก็ธรรมดาบุหรี่เข้ามุ้งเดียวกันก็เหม็นน่ะ
นี่
แค่จะกินน้ำแก้วเดียวอ่ะ
อันนี้คือดัดนิสัยเลย
ดันนิสัยนี่เลิกเลยไม่ใช่บ้านอื่นอยู่บ้านเสม็ดนี่เอง
ครับ
FTN ฟาร์ม FTN ฟาร์ม เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน ส่ง FTN ฟาร์มของคนเลี้ยงวัว เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน